โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สามหก ถนนสนามบิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เดิมอาศัยศาลาวัดเจ็ดยอด เป็นสถานที่ทำการสอน ภายใต้การดำเนินงานของเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย และเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มีครูทำการสอนสองคน สอนเป็นวิทยาทานโดยไม่มีเงินเดือน จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนประชาชน ได้ร่วมกันสร้างอาคารเรียนที่หน้าวัดเจ็ดยอด เพื่อให้บุตรหลานของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน อาคารเรียนที่สร้างขึ้นใหม่นี้ ตั้งชื่อว่า โรงเรียนเชียงรายจรุนราษฎร์ ต่อมาวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จึงได้ย้ายมาอยู่สถานที่ตั้งปัจจุบันนี้ มีพื้นที่บริเวณโรงเรียน สามสิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสาม ตารางวา และให้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จัดการศึกษาสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสมนึกจันแดง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการนางสาวสิริวรรณอรุณปรี ภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่าผู้รู้ดีคือผู้เจริญ โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์จึงได้พัฒนาคุณภาพการศึกษา การเรียนการสอนในโรงเรียนบ้านสันโค้ง ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของโรงเรียนและเพื่อให้นักเรียนมีความจงรักภักดี สำนึกต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โรงเรียนและผู้มีพระคุณ ซึ่งโรงเรียนมีการจัดโครงการต่างๆมากมาย เช่น โครงการพัฒนาโรงเรียนเทียบเคียงมาตรฐานสากล โครงการห้องเรียนพิเศษภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และเปิดโลกกว้างทางการเรียนรู้รวมถึงโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จิตอาสา พัฒนางานดนตรีนาฏศิลป์ โครงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ และโครงการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการ ส่วนผลการทดสอบค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกรายวิชา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ สื่อสารได้หลายภาษา สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพ และใช้ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนในการสื่อสาร ผลจากการร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย ตั้งแต่ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง มาใช้และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การมีโครงการกิจกรรมที่โดดเด่น และมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ส่งผลให้ผู้เรียนและบุคลากรได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากมาย
ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความพร้อมในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทั้งด้านบุคลากรและผู้เรียนทำให้โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่น ตั้งปณิธานร่วมกันว่า เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ สู่ระดับมาตรฐานสากล และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทยได้อย่างยั่งยืนสืบไป